อ๋อ
ฮะ
บ่ได้เอาขาของมา
เบิ่งก็ลงป่าเด้อพี่น้องเด้อ ไอหมู่บ้านระหารครับบนหนองใหญ่อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์ครับ วันนี้เป็นมือลงปลาครับ กำลัง ลงใหม่ๆครับพี่น้อง ปลาก็มีหลากหลายพี่น้อง ไอ้มีนึกมีคนในตัวใหญ่ปะ
นั่นเด้ปลาสวาย
บ่
ใหญ่เลย
เดี๋ยวไปเบิ่งกัน ใหญ่ใหญ่เลยนะ
3-4 โล
อ๋อ
ตอนนี้นะทางทีมงานเดินด่วนให้แล้วนะใจเย็นๆครับ
เดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหญ่ๆครับพี่น้องเขาว่าตัวใหญ่ โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ใส่เสื้อให้เห็นชัดเจนทุกท่านนะฮะ
ใหญ่เลยครับ
วันนี้อาจจะมีพิเศษ
ตัวประมาณ2 กิโลได้มั้งนี่
สำหรับช่างคอม MC นะฮะ
หมาเนาะ
อาจจะจัดให้ทางทีมงาน
<laughs>
ครับ ผู้รับเหมาขาดทุนไม่เป็นไรครับแต่ผมจะจัดให้รางวัลรายใหญ่
โอ้ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
เพราะว่าอะไรนะ
สำหรับทีมงานนะฮะ
ให้ถอดเอาแฮก่อน
เดี๋ยวใจเย็นน้ำใจจากผมนะฝากนะฮะใส่เสื้อให้เห็นชัดเจนด้วยนะฮะ หลังจากวันนี้นะฮะพรุ่งนี้ให้ชาวบ้านหากินกันก่อนทางเหมือนทางผู้ใหญ่บ้านแจ้งมานะฮะสักเดือนหนึ่งเดี๋ยวพ่อผู้ใหญ่จะปล่อยปลาใหม่ครับผม
โควิดกับโควิดอ่ะ
ใจเย็นนะฮะคนห่างสักนิดนึงครับผม
ฮะ โควิดโควิด
อาจจะมีนะฮะ3 2 1รางวัลปลาใหญ่ให้สำหรับทางทีมงาน ครับเดี๋ยวจัดให้นะฮะ เดี๋ยวผมจัดให้นะตรงนี้ครับขอเวลาสักนิดนึงครับผม
อ๋อ <laughs> เขาทัน ลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันครับ มีพอได้หมาเดียวสิผมมันสิพาเลาะเบิ่งแต่ละเจ้าครับ เลาะเบิ่งข้างๆครับ รู้สึกว่าแพร่นี่หมานครับหมานว่าหันตัวใหญ่ครับประมาณ2 กิโลแพร่นี่
ขยะข้างๆนะครับดูแลให้ด้วยครับผมทางผู้ใหญ่บ้านแจ้งมานะฮะ
ท่านผู้ชมรุ่นครับพี่น้อง
ขยะข้างๆนะครับเก็บขวด กันแตกกันอะไรเดินเหยียบกันนะครับเนาะครับดูแลกันด้วยครับผม กินแล้วนะฮะเก็บด้วยนะฮะขยะข้างๆนะครับ ขอความร่วมมือกับทางหมู่บ้านนะครับ ท่านใดต้องการน้ำแข็งนะน้ำแข็งมาแล้วนะฮะ แหนะฮะแหช่างคมนะฮะช่างคมร้อยขีดนะฮะ แหดีๆมีคุณภาพครับผม น่าจะขายหมดแล้วมั้งครับแห รอจัดให้ทางทีมงาน ครับผม วันนี้ออเดอร์ไปก่อนนะครับ จาก อันนี้บอกของเกียรติกับ ผู้ใหญ่ตีนะฮะบ่อนี้นะฮะ ผมแค่แขกรับเชิญครับผมวันนี้ ครับ ใจเย็นนะครับใจเย็นหวานเอานะครับปลามีเห็นขึ้นทุกท่านอยู่นะใจเย็นเอาครับ
ปิดใหม่ โอ้ตัวใหญ่พี่น้อง ใหญ่เลย เจ้านั้นได้ใหญ่ครับพี่น้อง เจ้านั้นได้ตัวใหญ่ครับ โอ้ใหญ่ใหญ่แน่นอนประมาณ2 โลเลยวะเนี่ย
มาเอาที่กองบริการครับ
ให้บอกข้าว
กระเป๋าท่านใดนะฮะ
ในปักปลาใหญ่
ที่แจ่มจันทร์ครับผม ครับผมอ๋อมารับแล้ว ครับผม
จะได้กับปลาไผ่
ฮะ พี่ มานี่แป๊บนึง มาขอบคุณครับพี่เขาเก็บได้สักนิดนึงครับผม ก็น้ำใจครับผม ดูแลกันครับผม ใจเย็นๆเอานะครับ กรรมการฝากดูแลข้างๆด้วยนะครับกรรมการครับผม
มาเบิ่งปลา เห็นว่าเจ้านี่หมานครับหมานบ่เจ้าหมานบ่ ครับ <laughs> โอ้หมานเนาะ แหไหนแหนั่นเลยวะ ได้หลายได้เลย โอ้
ใช่ป้าสวาย
โอ้
ป้าสวายไง
ปลานิ่น
ปลามะม่วงลูกพี่ปลาสวายครับปลามะม่วง
ปลา <laughs> โอ้ปลานิ่นไงครับ
ไอ้ข่อยลอยมาจับแหอยู่กลางดึงมวดเข้าไปเนาะ
ปลาตะเพียนครับ ปลานิ่น เดี๋ยวขออนุญาตเบิ่งนี้ด้วยครับเด้อ
ครับครับ
โอ้ปลาสวายก็นี่ครับตัวบักใหญ่นี่ครับน้อง
ปลาเพชรเต้บอก
<laughs>
เมแต่บานเลียวแต่บาน
ครับ ตรงไหนบ้อง แดนเซอร์ครับ โอ้หมานเนาะ เอาแต่เราฟังนี่กัน
ได้หลายแล้ว
ได้หลายแล้ว
วัน
โอ้หลายพี่น้อง โอ้ หลายหลายหลายหมานในเจ้านี่หมาน มีอยู่มัน
มีอยู่แต่มันน้อยถ้ากลางเขาบ่ได้เลย มีแต่คนบ่ได้หลายกว่าได้เลย
โอ้
นี่ได้หลาย
ได้หลาย
มองนี่ได้หลาย
โคตรว่าบาดว่าใบพี่น้องเอ้ย คุณครับแดนเซอร์ครับ <laughs>
ยังไม่เมาก็โยกได้เด้อ เมาทิพย์เมาทิพย์
โอ้ มันออกไหม
ใส่
นั่น ปลามันออกนะรุดมา
จวดจวดพี่น้องเอ้ย
โอ้ได้แล้วครับ สองโตครับปลานิลกับปลาตะเพียนเนาะ ได้ปลาตะเพียนสองโต ได้ถุงแหเลยเนาะ เจ้านี่ ปลานั่นปลามาอยู่แถวนี้พี่น้อง เจ้านั่นกับมานพี่น้อง ตัวใหญ่โอ้ตัวใหญ่ โอ้ โอ้เจ้าหุ่นมานพี่น้องเอ้ย โอ้เดี๋ยวไปไกลๆนะพี่น้องเนาะ เอาเบิ่งปลาใหญ่พี่น้อง โอ้ยมาน ตัวใหญ่ตัวใหญ่ให้เอาออกมาเบิ่งออกมาเบิ่งกันเบิ่งอู้ ให้อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
โตไง ปลายัง
แล้วเขาเป็นป้ามียังบ่
ให้เบิ่งเบิ่ง
สามแล้ว
พี่น้อง มีแต่ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
ผู้ใหญ่แล้วเป็นคนสื่อบัตร
ผู้ใหญ่ซื้อบัตรไหน
ผู้ใหญ่สื่อบัตร
ดีแล้วดีแล้ว
มาเลยมา
ผู้ใหญ่แล้วว่าสื่อบัตรให้เรียกว่า
เร็วๆเอาไม่ได้หลาย
ให้เบิ่งใหม่เด้อเบิ่งใหม่ ให้หอมจับหอมชูเบิ่งจับเบิ่ง จับชูเบิ่งแถวจับชูเบิ่งแถว
เฮ้ยเดียวบ่นี่
ปล่อยปล่อยปล่อย
ปล่อย
ใจเนี่ยนะน้องผู้ใดเห็นหยัง
เร็วเร็วจับเบิ่ง
เดี๋ยวนะ
ชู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 
โชว์
ว่างเลยว่างเลยเท่ว่างเลยเลย
ให้เอาไปตัวหนึ่งมั้งจับไปตัวหนึ่ง
เท่ว่างเลยเนี่ย ไปยังโอ้ยยังมาถ่ายรูปอยู่ ถ่ายรูปอยู่แหละ
เฮ้ยเอาไปยัง
ถ่ายรูป
เจ้าว่าหันพี่น้องเอ้ยแหเดียวได้สามตัวใหญ่ครับ หมาหลายครับ ท่านผู้ชมครับ
หมานเลย
โอ้ยหมานปนินครับ
เฮ้ยเราหมาได้จังผู้หมานวานี่หากินเลยวานี่
โค้งไหนโค้งนั่นเลย
ปลานิ่นใหญ่เติบครับพี่น้อง ปลานิ่นหน่อย เจ้าพุ่นกันใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวละ2 กิโลได้มั้งเจ้าพุ่น พุ่น พุ่น ตัวละ2 ตัวละ2 กิโลได้มั้งเจ้าพุ่นเห็นบ่ ไกลๆอยู่
เขาเล่นทางนู้นมามันก็วิ่งขึ้นมาโอ้ตะเพียนปลานินนู่น
โอ้ตะเพียนใหญ่ครับพี่น้อง หมานี่แล้ว <laughs> โอ้เจ้านี่หมานเว้ย บานแห่ใดแห่นั่นเลยพี่น้อง ปลาตะเพียนใหญ่ครับ
โอ้ปลาตะเพียน มาเลยเอาไปทางนี้บัดนี้
เลยติดไปโถเลย ต้องไปใกล้ รอฟังไงให้เรียนรอฟังไว้ไหม ไม่ราแล้วเรียนรอฟังไว้ เอาเลย ไปใกล้ได้ โอ้ย
กลางง่ายลมหลังกลางง่าย
เราเลยแล้ว ตัวเราเลยแล้วคนหนึ่ง ตัวเราคนหนึ่งเดี๋ยวหายป้าตัวหนึ่งว่า ไปพี่ ตัวเราเลยแล้ว
โอ้ ตัวนี้ถือตัวน้อยครับ ได้อยู่แต่ได้ตัวน้อย
โอ้มันก็มีโอ้นั่นน่ะ
โอ้ใหญ่เติบตัวสั่น
ง่ายเติบแล้วเนาะปลานิ่น ต้องยิ้มเลยเนาะ
โอ้ตัวหนึ่งก็อิ่มแล้ว
นี่
โอ้ยสองตัวนี่วะ
มองเท่าไหร่นี่ซื้อมองอีหยังนี่มาใส่มอง3-4บ่
มองในเห
บ่ซื้อมองมาใส่ไหม
ผมสาธิต
หอยอยู่หอยมีบางอย่างหอยบ่เอาหอยเลย
นี่นี่นี่เร็วเร็วนี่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 
เบรกแน่มันนี่เลยเอามาเลยมาตะกี้ นี่มาตรงผมเลยเด้อมาตรงผม
นี่แหละมันนี่แหละเซิร์นรถ
ปาด มานั่งปาดหน่อย
มานะพี่น้องแต่ละคนก็ได้ตัวใหญ่ๆหลายอยู่ครับ มันนี้ก็เหมือนมือแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ มัน ตัวใหญ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวมาขึ้นมาหันแล้วมันเลยเนาะ
มันขึ้นตรงนี้
ขึ้นตรงนี้แหละเมื่อกี้ มาเลยพี่น้องอุ้ยต้น3 กิโลได้มั้งตัวนี้
ดีก็ไปจ้องข้างบนอีก
เอาตรงแถว
โอ้เมื่อกี้ก็ตัวใหญ่เนาะที่มันออกไปเนี่ยเนาะ มาท่าน ฮะ
ตัวใหญ่มันออก
ตัวหนึ่งเต็มถังเลยพี่น้อง
เนื้อไรหรือเปล่านี่
บ่ แซ่บบ่
แซ่บแล้ว
ตัวนึงครับ
มีที่หนึ่งสีปลายมันเลี้ยงจาน มีที่หนึ่งมันแดลปานดำบาย มีที่หนึ่งเด็กเรากดไงเฉลยแม่ตกไงสะเดยโตสะเดยโต เออ เออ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  มีคนใส่อันจัดคลังนะเราท่าเวียเธอดักเอ้ยเวียทีหนึ่ง คนใส่อันจัดคลังนะเราท่าเวียเธอดักเอ้ยเวียทีหนึ่ง เรื่องปะแกะนี่สุออยเวียมันเดลจุยกาเงียเรื่องปะแกะนี่ทีหนึ่ง มาไงมาไงเงยมดะตาโทรศัพท์ เซลฟี่เซลฟี่ตาโทรศัพท์แม่เฮาหับสลับเฮ้ยมีทีหนึ่ง เออ เออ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 
นั่น โน่นหลุดแล้วหลุดแล้วตัวใหญ่เลย
ไหน
ไปไปไปดูเร็วหลุดหลุด เร็วเร็วเร็ว เอาเลย ปลาหลุดตัวใหญ่เลย โว้ยไม่หวานไม่หวานอีก
มันติด
ปลาหลุดปลาหลุด
นั่น ติด อยู่ไกลๆฟังเนี่ยปลาพี่น้อง คลิปนี้ก็จำนี้ก่อนนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวมันจะโดนไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งพี่น้องสิพาพี่น้องมาเบิ่งใหม่ครับ
ข้างนี้จะมาขางไรมันหยา ขางเนี่ย